เออนะก็เรียนให้พี่น้องได้ทราบนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบริจาคนี่ เน้นสักนิดหนึ่งนะเรายังรับบริจาคไปเรื่อยๆเพราะว่าการปั้นการสร้างนั้นก็ใช้เวลาสามเดือนเศษๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็รับบริจาคเรื่อยๆและถ้าว่าท่านมีจิตศรัทธา นะก็เชิญได้เลยนะส่วนทางสถานีวิทยุ เราก็ยังทำการประชาสัมพันธ์อยู่นะ ทางสถานีวิทยุมะขามหวานเราก็ได้ประชาสัมพันธ์นะตั้งแต่เที่ยงไปถึงสี่ทุ่มนะ ทางสถานีวิทยุ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะธัญบุรีนะครับก็ได้ทำการประชาสดเลยละ นะทำการประชาสัมพันธ์สดๆนะครับโดยผมเองไปจัดรายการเพลงลูกทุ่งทางสถานีวิทยุ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะสามชั่วโมงเต็มๆนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสองทุ่มก็ได้ทำการประชาสัมพันธ์วัดวาอารามของเราคือวัดสุนทริการามแห่งนี้พร้อมกับจัดเพลงเพราะๆให้กับบรรดาแฟนเพลงทุกท่านได้ฟังกันแต่โทรยากสักนิดหนึ่งนะสายอาจจะแน่นนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะแล้วก็ถ้าหากว่าทราบข่าวจากทางสถานีวิทยุ ก็สามารถที่จะมาสร้างบุญได้ทุกวัน นะเราเปิดเป็นลานบุญให้กับพี่น้องที่จะมาร่วมบริจาคเพื่อสมทบทุนในการสร้าง องค์ เทพสุวรรณให้แล้วเสร็จไม่เกินสามเดือนเศษๆนี่แหละ เราจะได้จัดงานใหญ่ฉลองกันสักทีหนึ่งนะพอจัดงานแล้วเรายังมีงานรออีกหลายอย่างด้วยกัน นะแล้วก็ยังไม่ได้กำหนดหรอกงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตของวัดสุนทริการามเนี่ยยังไม่ได้กำหนดนะแต่ต้องให้งานนี้ผ่านไปก่อนนะเพราะว่าถ้าจัดบ่อยก็ยังว่าแหละนะครับ นะก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยกันและกันนะครับถ้ายังไงยังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะมาร่วมบริจาคได้ทุกวัน นะครับมาร่วมบริจาคได้ทุกวันเลยนะครับที่วัดสุนทริการามกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสหรือพระอาจารย์หม่อน พระอาจารย์รองเนี่ยนะเลขาของพระอาจารย์เนี่ยก็รับศรัทธาจากพี่น้องอยู่ทุกวันระหว่างนั้นเถอะนะเราอยากจะสร้าง องค์เทพสุวรรณนี้ให้เสร็จนะครับเพราะว่าในจังหวัดปทุมไม่มีใหญ่เท่าแล้วนะเอาใครจะให้รางวัลนางรำก็เชิญได้เลยนะครับนะเป็นสินน้ำใจ
อ่าครับ ขอเสียงปรบมือให้นางรำหน่อยนะครับ
นะตบมือให้กับนางรำเราหน่อยครับ
ท่านใดจะให้รางวัลนะครับ
นะเป็นกำลังใจ นะ
เชิญนะครับท่านใดให้รางวัลนะครับเชิญครับ
ขอบคุณ นะครับขอบคุณมากๆนะครับนะเอาเชิญเลยจ้ะเนาะเออไปหาผู้ ใจบุญสักนิดหนึ่งนะเเรามานี่ก็มาร่วมด้วยช่วยกันละเล็กๆน้อยๆนะถือว่าเป็นค่าน้ำแข็งค่ารถค่าลานิดๆหน่อยๆเนาะกับนางรำของเรานะครับนะอย่าถือว่า เป็นการ สร้างความรำคาญเลยนะครับเขารำได้สวยงามมากๆนะได้มีโอกาสได้แต่งตัวสวยๆมารำถวายนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะเอาเชิญจ้าถ้าใครจะปิดทองหลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลองหรือว่าหลวงพ่อจันทร์หลวงพ่อขาวของวัดสุนทริการามตอนนี้ก็เปิดโอกาสนะให้กับพี่น้องได้มีโอกาสได้ปิดทองกันนะครับนะวันนี้ทั้งวันระหว่างนั้นเถอะถ้าว่าพร้อมตอนไหนก็มาได้เลยนะครับนะโอ้ยแม่คุณใจดีแม่เศรษฐีใจบุญแล้วโคศกแล้ว <laughs>